อัลฮัมดุลิลลาฮิบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์ใช่ไหมที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2568 ขณะนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูเวลาในโทรศัพท์ก่อน 8 โมง 8 โมงนะครับ 8 โมงเขาเรียกอะไรอ่ะ 8 โมงนิดๆนะครับ แดดดีลมดีครับเนี่ยอากาศลมดีๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะเห็นต้นไม้โบกไหมเนี่ยดอกชวนชมอ่ะเอาแค่ชวนชมนะอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะโป๊ยเซียนก็อย่างเงี้ยจะดี ดอกชวนชมเนี่ยจะบานดีเพราะว่า อุณหภูมิมันได้ไง มันอุณหภูมิมันขึ้นแล้วก็ มันมีลมทำให้กลีบดอกอ่ะพอลมมันผ่านกลีบดอกพวกเนี้ยกลีบดอกมันจะแห้งแล้วมันก็จะบานได้เร็วเนี่ยเห็นปะนี่ม่วงมหามงคลนะเนี่ยใครจะเอาไม้เหมาเนี่ย8 นิ้วเนี่ย5 ต้น500ค่าส่งให้บางโต80 บาทเถอะดอกกำลังมาเลยนะครับนี่ตีเป็นไม้เหมาเลยมีเลขอ่ะบางโตเอามารวมกันไอ้มันมีอยู่2ชุดใช่ไหมที่มันลงชุดละ30 ต้นอ่ะมันเหลืออยู่อย่างละนิดละหน่อยบางโตก็เอามารวมกันขายเป็นไม้เหมา นี่ชุดที่1เนี่ย5 ต้น500ค่าส่งก็80 บาทไซส์8 นิ้วต้นใหญ่นะไปใส่10 นิ้วเลย นี่ชุดที่2นี่5 ต้น500ค่าส่ง80 บาท นะครับใครจะเอาทักมาใครจะเอาทักมานะครับสวยสวยใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนะครับใครรับ2ชุดบางโตก็แถมให้อีกต้นหนึ่งแล้วกันนะครับใครรับ2ชุดบางโตก็แถมให้อีกต้นหนึ่ง นะครับค่าส่งก็ใครรับ2ชุดนี้ก็ขอ150นะครับ150เพราะว่า ใช้ได้อะ <laughs> ค่าส่งเรื่องค่าส่งนี่บางโตไม่พูดเยอะแม่งโหดจริง นะครับเนี่ยใครรับทั้ง2ชุดนี้บางโตก็ ขอค่าส่งเอามา100ก็ได้ เอาใหม่เอาใหม่คลิปตัดเฉยนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละโทรศัพท์บางโตไม่ค่อยดี นะครับแล้วก็นี่11 นิ้วไซส์รองที่ลงเมื่อวานใช่ไหม มันเหลืออยู่แค่นี้บางโตขายเหมาเลยดีกว่าจัดโปรศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ ต้นละ200อ่ะมีชุดหนึ่งเนี่ย59 57อะไรเนี่ย64เนี่ยมี ต้นละ200เนี่ย7ต้นเนี่ยขอ1,000 เดียว ใครจะเอาต้นมันโคตรใหญ่เลยเนี่ยนะครับใน11 นิ้วไซส์รองนี่ไซส์ต้นขนาดนี้นี่ โอ้โหคุ้มนะแล้วยังไม่ได้ยกด้วยดูเมื่อคืนที่บางโตถอนให้ใครมีอยู่4ต้นน่ะเห็นไหมแม่ง เล็กกว่าไอ้ไซส์เนี่ยนิดเดียวเองเล็กกว่า11 นิ้วต้นละ400นิดเดียวเองนะครับนี่11 นิ้วไซส์รองสวย นะครับสวยใช้ได้เลยนี่ขอ7ต้นพัน ให้7ต้นเลยนะ1,000 เดียว ค่าส่งก็ของบางโต100เดียวนะครับค่าส่ง135 145นะเนี่ยแล้วดูต้นดินี่มีชุดหนึ่ง สวย7ต้นพันค่าส่ง100เดียวใครชอบซื้อไม้เหมา ดอกอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่คุณภาพนี่เต็มร้อยนะครับใหญ่โตสวยอลังการนะครับนี่มี2ชุด นี่ก็ให้7ต้นเหมือนกัน7ต้น1,000 บาท ค่าส่งเอามา100เดียว โอ้โหไม่ธรรมดาแหละเอาไปขึ้นกระถาง11เหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าโอ้โหยกได้เยอะเลยนะครับบางโตไม่ได้ยกก็อยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นน่ะอยู่มานานแล้ว นะครับอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเอาเครื่องปลูกปูใหม่ให้มันดู เรียบร้อยหน่อยไม่งั้นมันเครื่องปลูกมันทรุด นะครับเครื่องปลูกไม่มีอ่ะมันก็ก้องแกงก้องแกงดูเหมือนไม้โทรมไงเอาเครื่องปลูกมาปูใหม่ให้มันเรียบร้อยแล้วขึ้นขายเนี่ย ใครจะเอามี2ชุด11นิ้วไซส์รอง ขายต้นละ200อ่ะ ก็คือบางโตขายเลย7ต้น7ต้นเนี่ยขอ1,000 เดียว นะครับ7ต้นเนี่ยขอ1,000 เดียวนะครับเนี่ย นะครับนี่มี2ชุดนะใครจะเอาทักมา อ่ะจัด8นิ้ว <coughs> ดอกกำลังมาสวยดิดูเหลืองตัวนี้สวยไหม สวยมากนี่ดูโขดเต็มกระถางนี่ ลูกไม้ตัวนี้สวยไหม ดูโขดเต็มกระถางอันนี้เสียบ3ด้วยนะ อันนี้อะไรนะเนี่ย อะไรนะจำชื่อไม่ได้เนี่ย iPhone ใช่ไหม เนี่ยสวยเอ๊ะทำไมกล้องอ๋อไม่กล้องมันโฟกัสช้าจังเลยไม่ชัด นี่สวยมากเนี่ย นะครับกล้องโฟกัสช้ามาก นะครับสวยมากเลยนี่ต้นที่4นี่สวยมากโขดเต็มกระถาง8อันนี้ชุดที่1 4ต้น500กระถาง8นิ้วนะชุดที่1 4ต้น500อันนี้ไม่ใช่ไม้เหมาหนุนไม้เหมามีอยู่2ชุดให้5ต้น ค่าส่ง80 บาทถูกๆอันนี้เป็นไม้แบบเป๊ะๆเลยนะครับเป๊ะๆคือดอกมาเต็มทุกอย่างมาเต็มเห็นทุกอย่างสวดทรงองค์เอวที่สำคัญยังไม่ได้ยกนะครับพวกนี้ยกมาแล้วใหญ่เลยนะเอาไปใส่กระถาง10นิ้ว11นิ้วเลยนะ นี่ชุดที่1 4ต้น500ดูชุดที่2ดูกระถางดิ <laughs> กระถางเล็กไปเลยอะนะครับนี่4ต้น500นะ4ต้น500ค่าส่ง80 บาทนี่ชุดที่2เอ๊ะทำไมกล้องไม่โฟกัสอะมันเป็นอะไรเดี๋ยวบางตัวขอแตะหน่อยนะ เป็นอะไรไม่รู้อะนะครับมันไม่โฟกัส ขอตัวแป๊บนึง อย่างนี้เหรอ ไม่ได้อันนี้มันก็กลายเป็นอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน นะครับ เนี่ยเพิ่งจะเริ่มโฟกัสนี่มันจะโฟกัสที่ดอกแล้วนี่เห็นไหม สวยเนาะ นี่4ต้น500โทรศัพท์บางตัวมันรวน นะครับนี่ มันยังไงอะมันเหมือนก็แบบว่า หน้าจอมันเป็นปัญหาด้วยแหละหน้าจอมีปัญหาเป็นริ้วริ้วริ้ว ค่าหน้าจอมันแพง บางตัวก็เลยไม่ทำบางตัวอาศัยว่ากล้องมันดีแค่นั้นแหละนี่ Galaxy S21 FE 5G กล้องมันดีกล้องมันดีกล้องมันคม คือมันมีบางตัวใช้อีกเครื่องหนึ่งเครื่องเก่า M51 M51 นั้นถึกทรหดอดทนแต่กล้องมันแตกกล้องมันรายละเอียดมันได้น้อย นี่สวยไหม นี่ชุดที่2นี่แดงดอกใหญ่ อุ้ยสวยมากดูโขด เนี่ยบางโตถึงบอกว่าไม้บางโตเลี้ยงซะเต็มไม่ใช่ไม้แบบ เล็กๆแล้วมาขายราคาไม่ นี่ต้นที่สามนี่ดูโขดอันนี้โขดกลมสวย โขดกลมสวยใช้ได้นะครับนี่ นะครับนี่ชุดที่สาม นี่ลูกไม้ตัวนี้โอ้โห อันนี้โขดยังไม่ใหญ่แต่กิ่งใหญ่ก็โขด ไอ้กิ่งใหญ่ <laughs> นี่กิ่งใหญ่โอ้อันนี้โขดเต็มกิ่งก็ใหญ่อันนี้โขดยังไม่เต็มกิ่งใหญ่นี่โขดยังไม่ค่อยเต็มกิ่งใหญ่แต่พวกนี้ข้างล่างนี่เบ่งเบ้งเลยเพราะว่าโดนปุ๋ยเทศบาลเข้าไปโอ้โหเบ่งเบ่งไม่คิดชีวิตเลยนี่ ชุดที่สองนี่ชุดที่สองขออภัยอันนั้นชุดที่หนึ่ง อันนี้ชุดที่สองโอ้มันย้อนแสงเนาะ เดี๋ยว อันนี้ชุดที่หนึ่งนี่จะไม่ให้ย้อนแสง นี่ชุดที่หนึ่ง สวยสี่ต้น500ค่าส่ง80 บาทนี่ชุดที่สอง ก็สวย สี่ต้น500ค่าส่ง80 บาทยิ่งดอกนี้ยิ่งไปใหญ่เลยนี่นะครับ สี่ต้น500ค่าส่ง80 บาทสวยๆ ชุดที่สามนี่ นะครับอันนี้เหลืองซับเจริญนะครับนี่ชุดที่สาม นะครับนี่มีช็อกโกแลตชิพมีช็อกโกแลตชิพ มีลูกไม้ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ แล้วก็มีเหลืองอะไรนะเนี่ย ไม่ใช่ระฆังทองนะอันนี้เหลือง อะไรนะ มันมีสองชื่อโกลเด้นอะไรนะ แต่ถ้าเหลืองต๊อกอันนี้เป็นทองหยอดนี่ดูโขด ดูความใหญ่ของโขดเถอะ ใช้ได้เลยนะครับนี่ใช้ได้เลยนะครับนี่ชุดที่สาม แล้วก็ชุดที่สี่ นี่ ดูความสวยนะครับนี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์นะสวยไหมแดงพญาเพิ่มทรัพย์อ่ะพอมันบานดอกเดียวบานเต็มฟอร์มเนี่ย สวยมากนี่ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกสาวน้อยปรับแป้งใช่ไหมอันเนี้ย นะครับมันมีอยู่ 2-3 ต้นอ่ะมันเป็นไม้เก่าแล้วแหละนะครับนี่ นะครับแล้วก็มีสโนพิงค์แล้วก็มีตัวม่วงตัวนี้นะครับนี่ดูโขด ดูโขด ดูโขดดูโขดมีสี่ชุด มีห้าชุดนู่นอีกชุดหนึ่ง มีห้าชุดนี่ ดอกตัวนี้สวย เป็นไง นี่ชมพูบานเย็นกลีบดอกเป็นกำมะหยี่ แดงดอกใหญ่ นะครับแล้วนี่ก็สโนพิงค์มีสองเสียบด้วย นะครับอันนี้มีสี่เลยนะเนี่ยสี่เลย นะครับนี่สี่ต้น500สี่ต้น500ค่าส่ง80 บาท ได้สี่ต้นเลยนะ ได้สี่ต้นเลยนะ500ค่าส่ง80 บาทใครจะเอาทักมาใครจะเอาทักมานี่มีอยู่5ชุดใครชอบทักมานะครับแล้วก็ขายไม้เหมา ขายไม้เหมาเนี่ย ต้นเดียว800นะครับเนี่ยที่มันกำลังจะเบ่งใหญ่เนี่ยต้นละ800 3ต้น1,500นี่ขายไม้เหมานี่ชุดที่2นี่ขายไม้เหมานี่ต้นละ800 3ต้น1,500ค่าส่ง100เดียวอันนี้ชุดที่3นะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์ดูดอกมาดิ นะครับนี่ใครรับ2ชุดเนี่ยบางโตขอแค่ 2,500 ค่าส่งให้บางโต200ขายถูกๆนะครับขายเป็นไม้เหมาไป ขายเป็นไม้เหมาไปนี่นะครับต้นละ800นะครับ3ต้น1,500นะครับ ชุดหนึ่งอ่ะ3ต้น1,500ใครรับ2ชุดอ่ะ6ต้นอ่ะใครรับ6ต้นบางโตขอแค่ 2,500นะครับค่าส่งก็เอามา200นะครับนี่ชุดที่4นี่ นะครับย้อนแสงอีกแล้ว นี่ชุดที่4อันนี้มี3สีอันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่ชุดที่4นะครับ3ต้น1,500ค่าส่ง100ใครรับ6ต้นอ่ะบางโตขอ 2,500และอันนี้ต้นนี้1,500ต้นนี้800ใครรับ2ต้นนี้ก็ขอ 1,500นะครับค่าส่งเอามา100เดียว นะครับแล้วใครจะเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม นะครับนี่สวยไหมหน้าวังตัวแม่มึนตัวกิ่งยาว นะครับต้นมันใหญ่นะนี่ตัวแม่มึนตัวกิ่งยาวนี่500ค่าส่ง80นะครับ3ต้น1,000นะครับนี่ สวยเนาะนี่ นะครับใครเหมาหมดนี่ขอ 2,500 มี9ต้นนะครับจะหมดละ นะครับเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมาถ่ายกระถางใหม่มีไซส์8นิ้วอยู่ นะครับนี่ มี9ต้นขอ 2,500 ใครจะเอาทักมา ใครจะเอาทักมานะครับใครชอบทักมานะครับนี่อันนี้ตัวแม่มึนตัวกิ่งสูง กิ่งสูงต้นสูงแต่ต้นมันใหญ่อยู่แล้วแหละ นะครับใครจะเอาเหมานะครับแล้วก็มี เขาหินซ้อนต้นนี้ขอ500ค่าส่ง80นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วเอาไปไม้ปี๊บดีกว่า อันนี้รู้แล้วเนาะอันนี้รู้เนี่ยเนาะ11นิ้วนี่ นะครับอ้อ6นิ้วนี่เดินเลยแล้วเห็นไหม6นิ้ว6นิ้ว10ต้น600ค่าส่ง100ใครจะเอาทักมา นี่มังโตจัดชุดไว้ให้ชุดหนึ่ง นะครับใครไม่ทันชุดนี้มังโตก็จัดให้ใหม่นะครับ10ต้น600ค่าส่ง100นะครับค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกแบบนี้ตัวใหม่ๆดอกใหม่ๆต้นใหญ่ๆกิ่ง ล่ำๆหน่อยนะครับปุ๋ยรอบไม้รอบนี้ กินปุ๋ยเทศบาลนะครับกิ่งจะล่ำต้นจะล่ำหน่อย นะครับนี่ ใครชอบทักมา10ต้น600นะครับแล้วก็มีราชินีสายคงประทานกำลังแตกกิ่งนะครับมี1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นนะครับนี่ ต้นละ 3,000 นะครับนี่ก็ 3,000 2ต้นนี้ใครจะเอา2ต้นเลยขอ 4,000 ค่าส่ง200ขายถูกๆต้นนี้ก็ต้นละ 3,000 ค่าส่ง100ต้นนี้ขอ 2,000 ค่าส่ง100ใครจะเอาคู่นี้ขอ 3,500 ค่าส่ง200นะครับใครจะเอาทักมา กิ่งตอนราชินีต้นนี้ขอ1,000เดียว ค่าส่ง100นะครับ เพชรหน้าวังต้นนี้ขอ 4,000 ค่าส่ง300เพชรหน้าวังต้นนู้นขอ 3,000 ค่าส่ง200นะครับลดไปเลยต้นละ1,000นะครับ บรรณาต้นนี้ขอ 1,500นะครับนี่ กระถาง2ปี๊บนะรากถูกแผ่เรียบร้อย นะครับบรรณาต้นนี้ขอ 1,500 บรรณาต้นนี้ขอ 1,500 ต้นนู้นที่ยืนอยู่ตรงนู้นขอ 1,500 นะครับต้นล่างนี่ขอ 2,000 นะครับบรรณาต้นนี้ขอ 4,000 นะครับนี่ นะครับ3ต้นนั้นขอต้นละ 4,000 นะครับ3ต้นนี้ขอต้นละ 4,000 แล้วก็2ต้นข้างหลังนั้นขอต้นละ 3,000 ต้นนี้ขอ 3,000 นะครับแล้วก็มีบ้านนาต้นนี้ขายปล่อยนี่ จาก 5,000 เหลือ 4,000 ใครจะเอาทักมา นี่สวยมาก แล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์3ต้นเนี้ย3ต้นนี้ นะครับ ก็ต้นละ800 3ต้นนี้ขอ 1,500 ค่าส่งก็เอามา100นะครับจัดชุดไปนู่นไปกับพวกเขาก็ได้นะพวกตรงนู้นเนาะ นะครับไม้ปี๊บ เอานี้จัดโปรไปแล้วนะจัดโปรพวกนี้ไปแล้วเนาะไม้ปี๊บไม้ปี๊บ นี่มีแดงดอกใหญ่ตัวนี้ขอ500ค่าส่ง80นี่ โขดเบล่งเลย แดงดอกใหญ่ตัวนี้500ค่าส่ง80แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้500ค่าส่ง80ไม้ปี๊บนี่ต้นที่3แดงอุดมทรัพย์นี่ ต้นที่14นู่นต้นเบล่งเลยนะครับนี่แดงอุดมทรัพย์500ค่าส่ง80ไอ้พวกนี้3ต้น 1,200 ต้นที่4นี่500ค่าส่ง80 3ต้น 1,200นี่ต้นหนึ่งแคปหน้าจอเอานี่3ต้น 1,200นู่น500ค่าส่ง80 3ต้น 1,200 เป็นแดงอุดมทรัพย์ นี่ต้นที่10ต้นที่11สวยนี่500ค่าส่ง80 3ต้น 1,200 ค่าส่ง100นี่ เห็นไหมสวยมากสวยมาก นะครับแล้วก็ไม้เหมามีจัดไม้เหมา500ค่าส่ง80 3ต้นนี้ขอ1,000 เดียว นะครับนี่1 2 3นี่ชุดที่อันนี้ชุดที่2นะอันนี้มี2สีหรือ3สีในต้นเดียวอันนี้ก็มี อันนี้มีสีเดียวแหละแต่มันเสียบเป็น2กิ่งนะครับอันนี้มี2สี นะครับ3ต้นพันค่าส่ง100อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้2สีอันนี้3สี อันนี้2สีนี่3ต้นพันค่าส่ง100ต้นเดียว500นะค่าส่ง80แล้วก็ตรงนู้น3ต้นพันค่าส่ง100ต้นเดียว500ค่าส่ง80นะครับแล้วก็หน้าวังแตกปะการังเนาะนี่หน้าวังแตกปะการัง ใช้ได้เลยต้นละ700 3ต้น 1,500ต้นละ700 3ต้น 1,500นี่ก็เหมือนกัน ต้นละ700 3ต้น 1,500นะครับมีใครจะเอาทักมา ใครจะเอาทักมา เอาแค่นี้แหละนะครับเพราะว่ามันคลิปมันเป็นต้องเป็น2คลิปตัดต่อติดกันเพราะว่าตะกี้ลงคลิปไปแล้วตอนแรกอยู่ๆมันก็ตัด นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับระฆังทอง ระฆังทอง ยังอยู่นะตอญี่ปุ่นทรงสูง นะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งอันนี้ใหญ่หน่อย นู่นก็อีกต้นหนึ่งใหญ่หน่อย นะครับใครชอบทักมา4ต้นนี้ขอ 1,800เนี่ย ใช่ไหม1 2 4ต้นเนี้ยขอ1,800ค่าส่งออกมา100เดียวลายต้นต้นนู้น500ต้นนี้500ต้นนี้600ต้นนู้นก็600ขอค่าส่งต้นละ80 บาทนะครับใครเหมา4ต้น ขอ1,800ค่าส่ง100แล้วใครจะเอา ตอญี่ปุ่นทรงสูงดอกกำลังมาตุมๆนะครับต้นละ200นะตอญี่ปุ่นทรงสูงดอกกำลังมาตุมๆนะครับต้นละ200ใครซื้อเหมาให้7ต้นพัน ค่าส่งขอ130นะครับเอามา100ก็พอเนี่ยใครเหมาขอ7ต้นพัน ค่าส่งขอ100เดียว ใครจะเหมา เต็ม8ละไปขึ้น10นิ้ว11นิ้วเลยนะครับ ขอ7ต้นพันนะครับขอ7ต้นพัน ค่าส่งก็ขอ100เดียวนะครับใครจะเอาทักมา สวยใช้ได้นะครับกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีนะครับไม้สมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่ ไม้ใช้ได้ไม้กิ่งก้านใหญ่โตรูปร่างสวยสมบูรณ์ นะครับ ไม่เป็นสองรองใครนะครับก็บางตัวก็จะมีประมาณนี้แหละแต่น้อยลงเรื่อยๆแล้วเพราะว่าตอไม่มีตอเขาไม่ค่อยให้ นะครับแล้วก็11นิ้วเอาแค่นี้ดีกว่านะครับก็ชอบอะไรก็ตามคลิปที่ลงเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปเอาคลิปมารวมกัน นะครับครับสำหรับวันนี้ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เรายากลำบาก ใครจะซื้อไม้เหมาอย่างเงี้ยบางโตให้เลยนะ10ต้นแถม3เนี่ยบางโตปล่อยเลย กำไรไม่ต้องพูดถึงกันแค่ได้ขายแค่ได้ส่งแค่ได้คบค้าสมาคมกันไปนานๆบางโตก็ดีใจแล้วเอาไปใส่กระถาง14 16ไปใส่กระถางจานขายต้นละ700-800ได้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วด้วยทุกอย่างสมบูรณ์หมดแล้ว ใครจะแต่งรากใครสะดวกแต่งรากก็แต่งได้เลย นะครับใครสะดวกแบบขายเอาไปเลี้ยงก็อย่างนี้เลยนะครับเลี้ยงอีก 2-3 เดือนก็ค่อยตัดแต่งแต่ใครที่จะเอาไปทำขายก็พอต้นไม้ไปถึงท่านใส่กระถาง14นะครับใส่กระถาง14 16เลยก็ได้ขายต้น 700-800ได้เลยก็รู้ๆกันอยู่อ่ะพวกเนี้ยเขาเอาไป up size นั้นแหละบางโตไม่ได้ up size บางโตขายไม้ดิบ อันนี้ตีว่าไม้ดิบเพราะว่ายังไม่ได้แต่งรากขายไม้ดิบราคาถูกๆ3ต้นพัน10ต้นขอแค่ 3,000 แถมให้อีก3ค่าส่ง300เนี่ย มีอยู่ตรงนี้แหละใครจะเอาก็เอาไปก่อนเลย นะครับเพราะไม้รอบใหม่มามันจะอยู่แค่นี้เองดอกมันเพิ่งแทงอย่างนี้บางโตก็เลยยังไม่ขนขึ้นรถมานะครับไม้รอบใหม่ดอกยังไม่เยอะแต่เนี่ยดอกเริ่มมาแล้วใครจะเอา10ต้น 3,000 ค่าส่ง300แถมให้อีก3ต้นแถมก็แถมตรงนี้แหละนะครับก็นับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เนี่ย10ต้น10ต้นแถม3ไปเลย นะครับใครชอบทักมานะครับค้าขายง่ายๆจริงใจสบายใจกลมๆไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมไม่มีร้อยเล่ห์เพทุบายไม่มีกลเม็ดเด็ดพายตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ไว้วางใจได้นี่คือคอนเซปต์ของบังโตนะครับบังโตใช้หลักศาสนาในการดำเนินชีวิตนะครับไม่เพราะนั้นเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆอะไรจะไม่มี นะครับตรงไปตรงมาเพราะว่าเดี๋ยวพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติก็จะช่วยเหลือเราเองนะครับบังโตค้าขายไม่มีกำไรอะไรเยอะหรอกครับอาศัยความจริงใจและลูกค้าก็จะช่วยเองทุกอย่างจะช่วยบังโตให้ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามบังโตมีอุปสรรคขวากหนามเยอะ นะครับก็ต้องถูกทดสอบ ต้องฝ่าฟันกันไปเพราะนั้นบังโตก็ใช้ความจริงใจเนี่ยแหละในการต่อสู้กับอุปสรรคขวากหนามทุกๆอย่าง นะครับสำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ